จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน Automation Expo 2022 ที่จัดขึ้นที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี ทางเรา FACTORIUM ได้มาจัดบูธประชาสัมพันธ์ แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นโซลูชันทางเลือกสำหรับธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรม อันได้แก่ FACTORIUM CMMS และ FACTORIUM จป Plus ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดเวลาที่ไม่จำเป็นในอุตสาหกรรม อีกทั้งในงานนี้ CEO ของเราคุณสิทธิกรนุนรอด ได้รับเชิญเป็นวิทยากรในงานสัมมนาของงานนี้ พูดถึงเรื่องการซ่อมบำรุงอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วย ที่บูธของเรามีการสาธิตการใช้งานแอปพลิเคชัน ให้ผู้สนใจในงานได้เข้าใจ ระบบจัดการงานซ่อมบำรุง CMMS รวมไปถึงระบบจัดการผู้รับเหมาจป Plus ผู้ที่สนใจได้รับข้อมูลเบื้องต้นจากทางทีมงาน และมีทีมงานที่ปรึกษาติดต่อกลับไปในการให้ข้อมูลรายละเอียดที่เหมาะสม กับธุรกิจอุตสาหกรรมของผู้ที่สนใจในแต่ละท่าน โปรดติดตามอีเวนท์ที่เราจะไปออกพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับคุณเร็วๆนี้ FACTORIUM Go Beyond the Limit.